สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะวันนี้เนี่ยจะมาทดสอบและรีวิวตัว บอร์ด Wi-Fi รุ่นใหม่นะครับ ตัวเล็กๆแบบนี้ครับ ซึ่งเราสามารถจะ เสียบกับบอร์ดของ BSM ได้เลยนะครับ บอร์ดตัวนี้นะครับ ก็ผมจะแถมไปให้ทุกรุ่นที่ผมขายนะครับ ก็ รุ่นใหม่ตัวนี้นะครับจะเริ่มแถมไปให้ละ แต่จะไม่ใช้ตัวเก่าแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาทดสอบไปดูเดี๋ยวปล่อยไฟเข้าก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ย ก่อนปล่อยไฟเข้าเนี่ยเราก็มาเสียบทันทีนะครับ สังเกตว่าจะมีซ็อกเก็ตสีดำๆตัวนี้นะครับ ช่องมัน ก็เอามาเสียบที่ บอร์ดได้เลยนะครับ บอร์ดจะมีซ็อกเก็ตสีขาวๆแบบนี้นะครับ สีขาวแบบนี้ แล้วก็หันหน้าแบบนี้นะครับ หันหน้าแบบนี้ แล้วก็เสียบลงไปเลย มันจะลงพอดี ลงล็อกพอดีนะครับ มันจะมีขาของมันมันจะลงล็อกเท่ากันพอดีเลย มันมีอยู่ประมาณ7ขานะครับ เสียบไปดื้อๆเลยนะครับ ชอบมันเสียบดื้อๆปุ๊บมันก็จะได้แบบนี้นะครับ มันจะลงล็อกของมันพอดีนะครับ เห็นไหมฮะ จากนั้นก็ปล่อยไฟเข้าเลยครับ ปล่อยไฟเข้า ปั๊บพอไฟเข้าแล้วนะครับ สังเกตที่ไฟ ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นสีเขียวกระพริบ ถ้าใครไม่กระพริบนะครับถ้าใครไม่กระพริบนะ มันจะติดค้างแบบนี้ ให้เรากดปุ่มด้านข้างครับ มันจะมีปุ่มด้านข้างตัวนี้ครับ ปุ่มเล็กๆกล้องเห็นไหมครับ ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้ เดี๋ยวปรับโฟกัสกัน ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้ครับ กดค้างไว้เลยประมาณ8วิครับ แต่ตอนนี้มันกระพริบให้ละเราไม่ต้องกด แต่ถ้าใครไม่ขึ้นนะครับ กดปุ่มตัวนี้ค้างไว้ประมาณ8วิ จนกว่าไฟตัวนี้มันจะกระพริบทีๆแบบนี้นะครับ ปิ๊บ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  เราก็มาเปิดแอป โดยเราจะใช้แอป ชื่อว่า Tuya แล้วก็ Smart Light นะครับ ตัวใดก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะอัดหน้าจอแอปอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรามาเปิดแอปชื่อว่า Tuya หรือ Smart Light ก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้ผมใช้ Smart Light นะครับ ก็มาคลิกที่ปุ่มบวกเลยครับ แล้วก็กด Add Device ครับ มันก็จะเจอ อุปกรณ์ของเรานะเป็น Wi-Fi แต่นะครับ มือถือของเราต้องเปิดบลูทูธ เปิด Wi-Fi เชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4 GHz นะครับ แล้วก็เปิดตำแหน่ง GPS ให้เรียบร้อยนะครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้กด Add ครับ ถ้ามันเจอ แล้วก็ใส่ต่อ Wi-Fi ของเรานะครับ แล้วก็ใส่รหัส Wi-Fi ของเราเข้าไป ต้องเป็นย่าน 2.4 กิกะเฮิรตซ์เท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วก็กดถัดไปครับ จากนั้นเนี่ยตัวรู้ จากนั้นเนี่ยรอให้โปรแกรมมัน เชื่อมต่อเอง แต่รหัส Wi-Fi ต้องถูกนะครับ ถ้ามันถูกเนี่ยมันจะสักแป๊บเดียวนะครับมันจะไม่นาน แต่ถ้าใครใส่ผิดมันจะนานมากแล้วก็หลุดไป ตอนนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มากดปุ่มเสร็จสมบูรณ์ครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมา ซึ่งหน้าตาแบบนี้เนี่ย เราสามารถกดปุ่ม start เอ้ยไม่ใช่ปุ่ม start สิ เราสามารถกดปุ่ม open close แล้วก็ปุ่ม stop ได้เลยนะครับ เหมือนกับที่รีโมทเลยนะครับ จะแยกกันอิสระ ถ้าต้องการเปิดประตูก็กด open ครับ เครื่องก็จะทำงานตืด จนมัน stop เอง หรือเราจะกดปุ่ม stop เองก็ได้ครับ แบบนี้ กดปุ่ม close ครับ สถานะตรงนี้ก็จะขึ้นว่า close door กด stop มันก็จะกดว่า stop success ข้อดีของชุดตัวนี้ก็คือ เวลาเราไม่รู้นะว่าประตูบ้านของเรานะปิดหรือเปิด เวลาเรากดตัว สั่งผ่านมือถือนะครับ ถ้ารุ่นเก่าเนี่ยมันจะมีอยู่ปุ่มปุ่มเดียวคือ start stop หยุดไม่รู้ว่าสถานะประตูตอนนี้มันกำลัง เปิดหรือปิดอยู่ แต่ตอนนี้ รุ่นนี้นะครับ ข้อดีมันจะคือ ถ้าประตูกำลังปิดอยู่เนี่ย ถ้าเรากด Open มันก็จะ Open แต่ถ้าประตูปิดอยู่แล้วเรากดปุ่ม Close เนี่ย ประตูก็จะไม่ทำงานนะครับ มันก็จะ ปิดอยู่อย่างนั้นแหละ จนกว่าเราจะกดปุ่ม Open นะฮะ แล้วก็วิธีแชร์ก็เหมือนเดิมครับ กดปุ่ม รูปดินสอมุมบนขวานะครับ ครับ แล้วก็กดแชร์อุปกรณ์ที่แชร์ครับ แล้วก็แชร์ with account ปึ๊บ เลือกภูมิภาคเป็น Thailand มีไหม ไม่มีเหรอ เอาภาษาไทยนั่น ไทยครับ แล้วก็เลขบัญชีก็คือ เลข ID ของอีกคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นสมาชิกในครอบครัว แล้วก็กรอกเข้าไปปุ๊บ แล้วก็กดเสร็จสมบูรณ์ มันก็จะแชร์ ไปให้กับครอบครัวของเราได้เลยนะครับ หลักๆก็จะมีแค่นี้เองครับ ไม่ได้เซตอะไรยุ่งยากนะครับ ไม่ต้องตั้งอินชิงอะไรสักอย่างนะครับ ถ้ารุ่นเก่าเนี่ยต้องตั้งอินชิงนะฮะ แต่ตัวเนี้ยรุ่นเนี้ยไม่ต้องตั้งนะครับ ก็กดปุ่มได้เลยครับ start stop open อะไรประมาณนั้นนะครับ มันจะง่ายนะครับ ก็รุ่นใหม่ก็จะเป็นแบบนี้แถมให้ไปเลยนะครับ กับชุดที่เราขายนะครับ ก็อย่าลืมอุดหนุนกันด้วยนะครับ ใครมีปัญหาอะไรก็ยินดีให้คำปรึกษาทุกอย่างนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ